ไม่นะไม่ไม่ โถ่เอ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย เหมือนมันยังขาดกุญแจนะ สำหรับเปิดประตูนี้ เราต้องการแค่กุญแจ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ฉันได้ส่งคนไปเอามันมาแล้ว จากนั้นเราก็แค่รอเฉยๆเท่านั้น
โอ้ย นายรู้เปล่าว่าวันนี้เอกมาแล้วนะ
เอ๋ นายพูดจริงเหรอ
แหม ก็พูดจริงนะสิ
แม่ งั้นไปหาเขาหน่อยดีกว่าไหมล่ะ
เฮ้ยคุณครับช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อย
อาจจะ
อาจจะ
มันอยู่ตรงนั้น ไปจับมันมาเร็วเข้า
รีบออกรถเร็วเข้า
อ๋อเอ้ย มันหนีไม่ได้แล้ว
ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยแล้วนะ
โอ้ น่าอยู่จังบ้าน
เอ๊ะแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมพวกมันถึงไล่จับนายฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกคุณน่ะ
แหม่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ แต่นายจะทำยังไงต่อไปล่ะ
ผมยังไม่ทันได้คิดเลยน่ะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราควรแยกย้ายกันก่อนดีกว่านะ
งั้นก็โชคดีนะ ระวังตัวด้วย
หวังว่าเธอคงจะปลอดภัยนะ เงียบจังแฮะ นาโอกิ เธออยู่ไหม ผมกลับมาแล้ว แบบนี้มันผิดปกตินะเนี่ย เฮ้ย
เสียใจด้วยนะ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่
นั่นเสียงใครนะ
เลิกหนีได้แล้ว แล้วมากับพวกเราซะดีๆ
แล้วถ้าฉันบอกว่าไม่ล่ะ แล้วนายจะทำอะไรกับฉัน แล้วเธออยู่ที่ไหน
อยากรู้ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้นายก็ต้องมากับพวกเรา
ก็ได้ ฉันจะไปกับพวกนายก็ได้
แบบนี้พูดกันง่ายหน่อย
พวกมันมาถึงแล้ว เตรียมพร้อมให้ดี ลงมือได้
ในที่สุดก็มาสักทีนะ
เธออยู่ที่ไหน
แล้วก็หมายถึงคนนี้สินะ
ฮะ เออเออ ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ
ฉันคงจะทำตามที่ขอไม่ได้แล้วนะ นายเองก็รู้ดีนี่
นายพูดอะไรกัน ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เลิกเล่นละครได้แล้วนะ เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายหมดแล้ว แม้กระทั่งความหลังของนายด้วย พวกเราสามารถทำงานด้วยกันได้ ถ้านายช่วยเรา เราก็จะช่วยนายเช่นกัน
นายพูดจริงเหรอ
ใช่ ฉันพูดจริง ถ้านายช่วยพวกเรานะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพวกนาย
มีอะไร
ฉันขอเข้าไปข้างในได้ไหม
เฮ้ยตามสบายเลยพวก
ขอบใจ ฮะนี่มันอะไร แบบนี้คงไม่ดีแน่ๆฉันควรที่จะรีบบอกให้พวกเรา ให้รีบลงมือได้แล้ว
เฮ้ยใครเป็นคนทำกันวะเนี่ย ว่าไงพวกนายเห็นใครเดินไปแถวนั้นไหม ใช่ฉันเห็นคนหนึ่ง พวกนายฟังฉันให้ดี มันไม่ใช่พวกเดียวกับเรา ฮะว่าไงนะ
เอาละ
เริ่มแล้วสินะ นี่มันอะไรกัน สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ ในที่สุดก็เปิดแล้วสินะ งั้นจะได้เริ่มแผนอื่นสักทีนะ
ท่านครับมันอยู่ข้างในครับ ตอนนี้ทุกหน่วยพร้อมบุกแล้วเหลือแค่รอคำสั่งโจมตีเท่านั้น
ถ้ามีใครได้ยินฉันตอบฉันกลับมาด้วย พวกมัน คือพวกเดียวกับ ที่บุกปล้นในครั้งนั้น ตอนนี้ รีบลงมือได้เลย จบการสนทนา ตอนนี้ก็เหลือแค่ปัญหาของเรา
เข้ามาเลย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 เข้ามา
มากันแล้วสินะ เวรตูลูกกระสุนหมด
จับมันเอาไว้อย่าให้มันหนีไปได้
เอาล่ะทุกคนฟังฉันให้ดีนะ ตอนนี้มีคำสั่งให้ลงมือปฏิบัติการทันที แต่ก่อนอื่นฉันต้องขอแนะนำให้รู้จัก กับหัวหน้าทีมใหม่เขาชื่อว่า เบริโฟหรือเบ